สวัสดีจ้าพี่น้อง วันหยุด วันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดฉันแล้ววะ ขนขี้ดิน ขนขี้ดินถมข้างบ้าน ดินมันทรุดลง ถมแล้วก็เกลี่ยบ่ทีนี้เฮ้ย พ่อ
ฮะ
ถมแล้วก็เกลี่ยบ่
ผมว่า
โอ้ข้อยก็ไอบ่เซา ปู่เลาหว่านข้าว ใช้เครื่องพ่นแหมพี่น้อง ที่ว่าเราบ่มีเราหว่านมือเอา ผักขา ชะอม พาจอบเบิ่งผัว เบิ่งค่ะ ตาหน่อยเลาเอานี่ออกมาโต่งน้ำฝน เอาออกจากบ้าน ตายเบิด ดินกองของลุงใดงามงาม กองของเจ้าของมีแต่อั่น มีแต่อั่นเฟียง มีแต่หญ้าหวาย ประตูก็ร้าง ประตูก็หัก มื้อวาน ถ้าขนดินแล้วเพิ่นสิ อั่น เฮ็ดประตู เพิ่นสิหาไม้มาซ่อมประตูซั้น หว่านข้าว หว่านข้าวมื้อนี้ เดี๋ยวรถเพิ่นสิมาปั่นให้ เฮ็ดเอาแหล้ว เรือนเจ้าของเนาะพี่น้อง แต่ว่าเมียบ่เฮ็ดเดะ ข้อยบ่เฮ็ดเดะ ข้อยเมื่อยข้อย ข้อยเฮ็ดงานบ้านข้อยก็พอแรงแล้ว เลาก็เลยเฮ็ดเอา เมียบ่เฮ็ดผัวก็ต้องเฮ็ดเอง เมียขี้คร้าน
มันทรุดลงหลายครับ
ฮะ
ทรุดลงหลายฟุตบาท
อืม ฮะ ดินมันทรุด ถูกฝนถูกหยังมันก็ทรุดลงแหล้วเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ว่าสิ มันบ่ได้ว่าสิอยู่คงที่ตลอดเดะ
กับฝนเซาะ
อืม
มันเทบ่เสมอ มันเสมออยู่แล้ว
มันเสมออยู่ แต่ว่าดินมันบ่ทันได้แน่น ดินมันบ่แน่นดี
มันก็บ่ได้ทรุดดอก แต่ว่าดินมันยุบลงไง อืม เห็นบ่ เห็นฟุตบาทบ่
อือ
พูด
ดินมันยุบลงจากฟุตบาทหลาย อือ ก็เอามาใส่ให้มันเต็ม ให้มันนั่นได้ส่ำฟุตบาทแหม
เดี๋ยวสิเท
ฮะ
เทใหม่บ่มีเงิน สร้างปูน
ข้อยอยากเฮ็ดหม้องล้างถ้วยแหม ใหม่แหม
ต้องเฮ็ดซิง ปล่อยเฮ็ดซิงวาง เฮ็ดก่อขึ้น
อืม ข้อยบ่มักแบบนั้น
เอาบ่ก่อขึ้นก็เละคือเก่า เฮ็ดเป็น เอาซิงแนวล้างถ้วยเลย
เอ้าเขาอิหยัง
ต่อน้ำ
เขาอิหยังคือมาอยู่นี่
เอาประดวน
บักเขียบ บักเขียบเป็นดอก ฝนตกใส่บักเขียบข้อยเป็นดอก ต้นบักม่วงก็ตาย บ่ตายดอก มัน มัน มันแห้ง ตายครึ่งหนึ่ง มันเป็น <coughs> มันเป็นบักม่วงน้อยแหมพี่น้อง บักม่วงน้อย ส้มปี๊ดปี๊ด ส้ม ส้มแป๊ดแลด ส้ม แต่ว่าต้น อั่น ต้นใหญ่หั้น คือสิตายอยู่ดอกเบิ่งทรง บ่เป็นหน่วยจักเที่ย สามปีสี่ปีแล้ว ตั้งแต่ถมดินใหม่ใหม่แพเอามาปลูก บ่เป็นหน่วย ใหญ่อยู่แฮ่งบ่เป็นหน่วย จักมันเป็นอิหยัง มันเป็นหมันรึใดบุ เบิ่ง ว่าสิได้เอาต้นตะขบนี่ล่ะมาปลูกอีก กันลมกันหยังยามลมมามันเป็นตาย้าน คือจั่งเพชรถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหละ ยามลมมานี่มันเป็นตาย้าน มันลม ลมอยู่นอกทุ่งเนาะพี่น้อง มันก็เลยลมแรง อันนี้ต้น ต้น เอ่อ ต้นแก้ว ต้นแก้วอยู่ข้างต้นข่า ว่าแต่มันสิตายมันก็บ่ตายต้นแก้วก็ดาย มันก็เอนหาน้ำหา หาทิศทางของมันแหละ บักม่วงต้นนี้ก็ตายแล้ว ตายแล้ว นี่ต้น ผักขา ลุงเวทมาตัดไปมื้อนั้น ก็เพชรตัด บ่ทันได้โป่งขึ้นอีก ต้นทับทิมต้นนี้ก็ยืนอีหลี นี่ สิตายแหน่บ่ตายแหน่แต่ว่าก็ยังคือเก่า ต้นทับทิม ใส่ให้สุดพู้นเลยบ่พ่อ
อืม
อื้อ จั่งใดครับซั้นวะ เว้าม่วนม่วนแหน่แหม
ห่วยให้เมียอยู่ให้มันบ่ บ่เล่น <laughs>
เว้าหยอกเลา วันหยุด บ่ให้เลาหยุด ให้เลาเฮ็ดงาน เพราะเลาก็เจ็บแขนเลาคือว่าล่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ อือ ว่าถ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน ว่าเย่เลาพัก เลาก็ว่า โอ้ย ข้อยบ่พักดอก ข้อยสิขนขี้ดินซั้น สิขนขี้ดินซั้น ป๊าด เจ้าสิขนไหวหรือ ไหวซั้นเลาว่า เลาว่าไหวก็ไหว ว่ามื้อนี้เพิ่นหว่านข้าวนี่ป้าด่วนเลาหว่านแล้วเดะนี่ เหลือแต่ให้เพิ่นมาปั่น ป้าด่วนหว่านเองนะนาเลา ปู่เลาใช้เครื่อง นาเพหว่านมือเอา เราบ่มีเครื่องเราก็หว่านมือ หว่านมือแล้ว มันได้นี่ หว่านเครื่องเราก็ มันก็แค่จับอันนั้นเนาะ ถูไปทางนั้น ถูไปทางนี้ แต่เราบ่มีเครื่องเราก็หว่านมือว่าบ่เป็นหยัง ก็หว่านคือแต่สมัยเก่าสมัยก่อน พู้นลุงไตหว่านอยู่พู้น หว่านข้าว ท่าไล่แต่ไก่แล้วทีนี้ ไก่สิลงไปกิน ไปจิก ให้รถเพิ่นมาปั่น หว่านเอาแล้วจักหน่อยก็ฝนตก ค่ะ มื้อวานนี้คิดว่าถ้าฝนตก ถ้าฝนตกหว่านบ่ทันได้ได้เดะนะพี่น้อง ถ้าฝนตกมันสิเป็น มัน มันสิเป็นนาตมแหม มันก็ต้องสูบน้ำขัง สูบน้ำออกอีก โอ้ย น้ำก็บ่มีทีนี้เนาะ ก็พอดีว่าฝนมันยังบ่ตกก็เลยหว่าน เพราะว่าช่วงบ่ายเพิ่นช่างเพิ่นก็สิไปขึ้นเรือนใหม่ หว่านไว้ รถเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นมาปั่นให้ บ้านเพเป็นตาอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นญ้องนี่บ่บ้านเจ้าของเดะ เป็นตาอยู่อีหลี เพียงแต่ว่าทางมันมายากแค่นั้นแหละ ธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆ หายใจเข้าเต็มปอดคัก ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกา นี่ละก็ให้ตาหน่อยขนดินขนหยังก่อน โอ้โอ้เซ เดี๋ยวเราขนของเรา คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเราเลี้ยวนำกัน เดี๋ยวเพชรที่ไทยเบิ่งอีกดอกจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า